เขาจะทำทุกอย่างต่อให้มีหลักฐานผมเคยเจอคนคนหนึ่งนะ จะเถียงเอาชนะผมไม่ได้ผมมีคลิปผมมีรูปภาพผมมีไฟล์เสียงผมมีพยานบุคคล ผมมีเอกสารที่เขาเซ็น ทุกอย่างครบ ไม่ยอมรับ ผมก็เลยไม่แปลกใจกับกัมพูชาเลยครับผมไม่แปลกใจ แต่คราวนี้สิ่งที่จะทำให้เขา ได้รับบทเรียนก็คือ ความเชื่อถือในระดับนานาชาติ สวัสดีครับสวัสดีครับลุงเบิ้มเลย ความเชื่อถือในระดับนานาชาติเขาลดลง แล้วการ แน่นอนครับยิ่งรบยิ่งยืดเยื้ออ้าว สวัสดีจ้าประชา ยิ่งรบยิ่งยืดเยื้อเท่าไหร่นะครับ ประเทศไทยจะใช้งบประมาณมากเท่านั้นแต่ กัมพูชาเสียหายหนักครับ ขอบใจจ้า ขอบคุณคุณสมสุขครับ เสียหายหนักมาก แต่อย่าลืมว่า ฮุนเซนไม่เคยสนใจชีวิตของประชาชนของเขา ไม่เคยสนใจเดี๋ยวผมลิสต์หัวข้อไว้อยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปิดหน้าจอกัน ฮุนเซนไม่เคยสนใจ ชีวิตของทหาร ลองดูดีๆเลยครับ ทหารที่ดูแลเขา ใช้อุปกรณ์ใช้อาวุธชั้นเยี่ยมของโลกเลยครับ แต่กับทหารที่มาต่อกรกับไทย อาวุธแทบจะเป็นเมื่ออาวุธเมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว เขาไม่สนและเขาไม่สนด้วยว่าเขาจะยิงใส่ใคร แล้วตอนนี้นะยิ่งทำให้เขา ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเป็น หมาจนตรอก เพราะว่ายิงไปที่ลาว แต่ไทยออกแถลงการ แสดงความเสียใจ แล้วก็บอกว่า ขีปนาวุธถังของไทยน่ะ ไม่ได้ผิดพลาดได้ขนาดนั้น นี่ก็ทำให้ลาวไม่เอาด้วยกับกัมพูชาเลยนะครับ ส่วนเวียดนามเขาก็เอาอยู่แล้วเพราะผลประโยชน์ นะครับ แล้วสิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้ ประชาชาติทั้งหลายเนี่ยคนในชาติทั้งหลายเขาจะไม่เอา ใช่ครับ พี่พีเจทหารจะตุยกี่พันช่างมันตอนนี้ผมว่าหย่อนพันไม่เยอะแล้วนะครับ ของกัมพูชาเพียงแต่ปิดข่าว ก็โดนบึ้มซะอย่างนั้นน่ะ มันจะเหลืออะไรครับ แล้วก็เอาแค่เราสามารถยึด ฐานทัพได้ผมจำไม่ได้ภูอะไรก็ไม่รู้ เท่านั้นน่ะ กี่คนแล้วครับที่หายไป เอาแค่ฐานเดียวนะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำฐานเดียวด้วยมันหลายฐานด้วย นะเพิ่งอาบน้ำ <laughs> นะ พ่อภูมะเขือ แล้วก็อีกหลายที่ด้วยที่เรายึดได้ทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวมันใช้คนจำนวนคนหายไปจำนวนมากครับเพียงแต่กัมพูชาปิดข่าว ถ้าเปิดออกมาเขาหงายท้องแน่เพราะว่า ผมว่า500ขึ้นอ่ะ ตอนเนี้ย500ขึ้นแน่ๆIMKP ถูกครับ คนเขมรปิดข่าวเสพข่าวปลอมจากตระกูลเซน อันนึงผมอยากให้พี่น้องชาวไทยนะครับพันกว่าท่านที่อยู่ที่เนี้ย ขอบคุณคุณแม่เจี๊ยบครับมีเจี๊ยบใช่ไหมฮะมีเจี๊ยบ อยากให้เข้าใจคนกัมพูชาอีกมุมหนึ่งนะครับ ทำไมขอบคุณคุณโชตกาครับทำไมเขาถึง ถูกหลอกได้ง่ายทำไมเขา ถึงเชื่อข่าวสารด้านเดียว เพราะว่า ฮุนเซน ไม่ อยากให้คนในประเทศฉลาด การศึกษาก็แย่ต่ำแบบแทบจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินติดอันดับโลกเลยเตี้ยติดอันดับโลกนะไม่ใช่ดีติดอันดับโลก ต่ำติดอันดับโลกเลย เพราะอะไรไหมฮะ เพราะเขาไม่อยากให้คุมยากให้คนเขาคุมยากขอบคุณคุณไทเกอร์ครับ พอไม่อยากให้คนคุมยาก คนมันก็ถูกปั่นได้ง่ายเพราะคนไม่ได้รับการศึกษา สังเกตดิบางที เอาข่าวตอน เมื่อประมาณปี44หรือไงเนี่ย44 45นั่นไงเนี่ยแหละ ที่ข่าวเรื่องของวัดสุวรรณันท์ ไปว่าคนกัมพูชากบสุวรรณันท์ไม่รู้ใครจำได้ไหมครับ แล้วก็ก่อเรื่องราวใหญ่โตจนมีไอ้ อะไรปัวเชนตุงเนี่ย แล้ว เผาสถานทูตไทยเผาธงชาติไทยเหยียบย่ำพระบรมรูปของไทยของคนไทย เพราะอะไร มันง่ายนิดเดียวครับแค่เขาเช็คข่าวจากฝั่งไทยหรือฝั่งอื่นก็ได้ แต่ทำไมเขาไม่ทำนั่นเพราะว่าเขาถูกกรอบครอบไว้ จนเขาไม่มองในมุมอื่น ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียแต่มันมีเว็บไซต์ ซึ่งมันเช็คได้ครับ แล้ว เขมรก็ไม่ได้เก่งขนาดบล็อก เว็บไซต์ได้ด้วยตอนนั้นนะ แต่คนก็หลงเชื่อแล้วก็ไปแล้วเขาก็ไม่ได้ไปคิดนะว่าทำไมคนอย่างกบสุวรรณันท์จะไปว่าคนกัมพูชาทั้งที่คนกัมพูชาดูละครของเขา เขาไม่ได้คิดตรงนี้เลย ใครจะไปว่าลูกค้าตัวเองถามจริง แค่นี้คนกัมพูชาก็คิดไม่ได้ไม่ใช่ว่าตัวเขานะเขาถูกครอบอ้าวขอบคุณครับแม่ติ้วเขาถูกครอบ ถูก ครอบงำจากตระกูลฮุน มันก็เลยทำให้ คนกัมพูชาเชื่อง่ายหลอกง่าย แล้วหลอกจนหลายคนอ่ะ โกหกแถ จนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ นะมันเป็นเรื่องปกตินะ คราวนี้เรามาดูนะครับแม่เกินซะยาวเลย <laughs> มาดูกรณีนี้ก่อนนะครับ ถ้า ฮุนเซนประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ยอมเข้าสู่เวทีเจรจาตามเงื่อนไขของไทย จะเกิดอะไรขึ้นแต่วงเล็บนะครับคำว่าประกาศความพ่ายแพ้ผมว่าไม่เกิดขึ้น แต่ เขาจะรู้กันว่าแพ้เพราะว่าในเรื่องของการทหารเนี่ย เขาจะไม่พูดว่าแพ้หรือชนะ ไอ้อย่างครับในต้อครับในต้อต้มเตี้ยมสมาเตอร์ครับสมาเตอร์เรื่องอะไรอย่างครับ เขาจะไม่พูดเรื่องพ่ายแพ้เหมือนตอนนี้เอาง่ายๆ อิสราเอลอ่ะ แพ้อิหร่านราบคาบ อันนี้ต้องบอกไปก่อนว่าติ่งอิสราเอลอาจจะไม่พอใจนะแต่ ในระดับโลกเขารู้กันว่าอิสราเอลแพ้สงคราม12วันอย่างราบคาบแต่เขาไม่พูดว่าแพ้ เพียงแต่บอกว่าขอเจรจาหยุดยิง คนชนะที่ไหนขอเจรจาหยุดยิง ไง นั่นแหละ เขาจะพูดอย่างนี้ส่วนกรณีนี้ก็คือ ผมมองว่าฮุนเซน อาจจะยอมรับเงื่อนไขการเจรจาแต่ความหมายคือประกาศความพ่ายแพ้ครับ นะ ใช่ครับเหมือนวิชาประวัติศาสตร์ไม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนประเทศไทยเช่นกันครับ ก็ถึงว่าเด็กรุ่นใหม่นี่ก้าวร้าว ถึงขนาดที่ว่า ไม่จำเป็นจะต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ หรือว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเขาคิดอย่างนั้นเขาก็จะต้องรับชะตากรรมเข้าไปครับ นะ คราวนี้เรามาดูก่อนว่า ถ้าเกิดกรณีที่ ฮุนเซนยอมรับความพ่ายแพ้ แล้วก็เข้าเวทีเจรจาให้ยุติการเรียกร้อง ดินแดนในประเทศไทย และยุติการ ก่อกวน ยุติการก่อความไม่สงบโดยสิ้นเชิง จะเกิดอะไรขึ้น ข้อแรกก็คือ เสถียรภาพชายแดน มันจะดีขึ้น แล้วมันจะทำให้ ปลดล็อกทางเศรษฐกิจของอีสานใต้ ไล่ตั้งแต่ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล รวมถึงสระแก้ว ไล่ไปเลยครับ จะได้ประโยชน์จากความสงบของ พื้นที่ของชายแดน จะทำให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมากขึ้นดีขึ้นแต่กรณีนี้ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ แล้วก็จะทำให้ทั้งนักลงทุนชาวไทยนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุน และยิ่งทำเป็นอย่างนี้ได้ไงนะยิ่งถ้าเป็นอย่างนี้มากเท่าไหร่นะครับประเทศไทยเราจะมั่นคงและแข็งแรงครับเพราะว่าเราพึ่งพาเศรษฐกิจภายในประเทศเราเอง